สวัสดีแฟนๆ YouTube ช่อง MI Sport กีฬาไทยก็ต้องดูกีฬานอกก็ต้องเอานะครับ วันนี้ผมอยากจะมาเล่าเรื่อง ของนักฟุตบอลคนหนึ่งครับ ซึ่งมีความสำคัญกับคนทั่วโลก นั่นก็คือเลโอเนลเมสซี่ครับ ที่พรุ่งนี้ครับจะมีคิวลงสนาม นัดชิง copa america ครับกับทีมชาติบราซิล สำหรับเลโอเนลเมสซี่แล้วกับต้นสังกัดของบาร์เซโลนาต้องบอกว่าพวกเขาเหมือนของคู่กันครับ เหมือนคนที่ชะตาฟ้าลิขิตมาให้เมสซี่เกิดมาเพื่อคู่กับความสำเร็จของสโมสรบาร์เซโลนาพอเมสซี่ได้แชมป์เรียกว่าครบทุกถ้วยแล้วครับในโลกใบนี้กับสโมสรเจ้าบุญทุ่มแห่งแคว้นคาตาลัน ลาลิก้า สิบ สมัยครับแชมเปี้ยนลีก สี่ สมัย สโมสรโลกอีก สาม สมัย ผลงานระดับสถานปัตตภีไม่แปลกเลยครับที่เจ้าตัวจะได้รับรางวัลสูงสุดในอาชีพนักฟุตบอลอาชีพ นั่นก็คือรางวัลบัลลงดอร์ถึง หก สมัยด้วยกัน แต่ทุกรางวัลที่ได้มากับสโมสรมันอาจไม่เทียบเท่าเลยครับ กับเพียงแค่รางวัลเดียวในนามทีมชาติ หลายคนทราบกันอยู่แล้วว่าเลโอเนลเมสซี่ยังไม่เคยถึงจุดสูงสุดกับทีมชาติฟ้าขาวอาร์เจนตินาเลย จะบอกเช่นนั้นซะทีเดียวก็คงไม่ใช่ครับเพราะเมสซี่ก็เคยคว้าแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีกับอาร์เจนตินามาแล้ว นอกจากนั้นก็เคยได้เหรียญทองโอลิมปิกเกม สองพันแปด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแชมป์ทั้งสองรายการกลับยังไม่ใช่แชมป์กับทีมชาติชุดใหญ่ ซึ่งตัวเขาเองก็เฝ้าใฝ่ฝันถึงความสำเร็จนั้นมาตั้งแต่เริ่มรับใช้ทีมชาติ ความเป็นฮีโร่ของชาติครับ ความเป็นคนที่ถูกคาดหวังเมื่อลงสนามในสีเสื้อฟ้าขาว เลโอเนลเมสซี่แบกรับความกดดันของชาวอาร์เจนตินา สี่สิบสี่ ล้านคนไว้บนบ่าและก็ขาทั้งสองข้างของเขาครับ จะบอกว่าพลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับภาระอันใหญ่ยิ่ง เหมือนคำพูดจากภาพยนตร์เรื่องสไปเดอร์แมนก็คงไม่แปลกนัก ชาวอาร์เจนตินาเฝ้ารอความสำเร็จกับทีมชาติมาอย่างยาวนานครับ แชมป์ระดับเมเจอร์ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาได้สัมผัสที่พวกเขาได้ออกมาร่วมเฉลิมฉลองกับทีมชาติ นั่นก็คือแชมป์ copa america ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หรือย้อนกลับไปถึง ยี่สิบแปด ปีมาแล้ว เมสซี่ตอนนั้นอายุเพียง หก ขวบครับ และก็ยังไม่ได้ย้ายจากอาร์เจนตินาไปอยู่บาร์เซโลนาเสียด้วยซ้ำครับ เมสซี่เคยแบกอาร์เจนตินาเข้าใกล้ความสำเร็จ จะเรียกที่ว่าขอแค่ชนะอีกนัดเดียวเท่านั้นครับ ขอแค่นัดนี้นัดเดียว จะปลดแอกความกดดันทุกอย่างที่เคยถาโถมใส่ตัวเขาไปทั้งหมดครับ ลองคิดดูนะครับ ขอแค่ชนะในนัดชิงชนะเลิศ ฟุตบอลระดับเมเจอร์แค่นัดเดียว แต่เมสซี่ก็ไม่สามารถช่วยทีมให้ประสบความสำเร็จได้ และก็ไม่สามารถทำตามความฝันของตัวเองได้ ลองนับดูครับช่วงเวลา สาม ปีที่น่าท้อแท้ของเลโอเนลเมสซี่กับทีมชาติอาร์เจนตินา เริ่มตั้งแต่บอลโลกปี สองพันสิบสี่ ครับ เข้าชิงกับเยอรมนีก็แพ้ไป copa america สองพันสิบห้า แพ้จุดโทษต่อชิลีเจ้าภาพไปครับ ส่วนปี สองพันสิบหก copa america เวอร์ชั่นฉลองร้อยปี ก็ยังได้ชิงกับชิลีอีกครั้ง และครั้งนี้เมสซี่ก็ไปไม่ถึงฝัน แพ้ชิลีในการดวลลูกโทษ ซึ่งตัวเขาเองก็ยิงไม่เข้าอีกด้วย เป็นพระรองสามรายการติดต่อกันเป็นใครใครก็ท้อครับแบบนี้ไม่น่าแปลกใจที่เมสซี่จะขอหันหลังให้กับทีมชาติอยู่ช่วงหนึ่งแต่สุดท้ายก็ทนต่อคำเรียกร้องของแฟนๆทนต่อความฝันของตัวเองไม่ไหวครับเมสซี่จึงขอกลับมาเล่นทีมชาติอีกครั้งกับครั้งนี้ครับศึก copa america สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นครั้งที่ดาวยิงหมายเลขสิบแห่งทัพฟ้าขาวพาทีมเข้าชิงถ้วยนี้ด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยมครับนำเป็นดาวซัลโวรายการนี้ด้วยผลงานสี่ประตูพร้อมกับความทุ่มเทเกินร้อยทุกนัด แฟนบอลคงเห็นไปแล้วครับกับการเล่นจนได้เลือดในเกมที่พบกับโคลัมเบียรอบรองชนะเลิศ จนสื่อและแฟนบอลทั่วโลกร่วมสรรเสริญความตั้งใจของเมสซี่ครับไม่เว้นแม้แต่แฟนบอลบราซิลบางรายที่ปั่นใจและก็เชียร์ให้อาร์เจนติน่าให้คว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้ครับ เรื่องแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ด้วยซ้ำครับเพราะอย่างที่ทราบกันบราซิลกับอาร์เจนติน่าเป็นคู่แค้นชนิดที่ว่าแฟนบอลไม่เผาผีกันเลยทีเดียวครับนักเตะแต่ละคน มีอารมณ์เกรี้ยวกราดมีอารมณ์ร่วมกับเกมในเกมนี้ทุกครั้งครับแต่ครั้งนี้ทุกคนอยากเห็นเมสซี่ได้แชมป์กับทีมชาติสักครั้งก่อนที่ตัวเขาจะอำลาทีมชาติไปตามกาลเวลาไปตามอายุครับทุกคนเอาใจช่วยนายอยู่นะเลโอเนลเมสซี่ ฝากกด Subscribe ช่อง YouTube MI Sport ไว้ด้วยนะครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ตอนนี้ยอดซับเกือบ สองพัน คนแล้วครับอยากจะบอกทุกคนว่าขอบคุณจริงๆนะครับวันนี้รักษาสุขภาพรักษาตัวเองให้ดีครับยอดคนป่วยโควิดกำลังพุ่งแบบนี้ขอให้ทุกคนปลอดภัยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ